สวัสดี FC เซียนอีสานทุกท่านครับผมลุงเขียวครับผม
สวัสดีครับพ่อถาเซียนอีสานครับผม
มื้อนี้เฮ็ดหยังพ่อถา
วันนี้เฮ็ดเงี้ยปลาไหล นี่
เฮ็ดเงียปลาไหล
แม่นครับ
โอ้สิไปใส่บังลั่น
ใจลั่นถึงได้เลยเนี่ยฝ
เอา เบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าพ่อถาเป็นผู้จกกันลุงเขียวสิซอยบัดเนี่ย
นตกแห้งมัน บ่ได้ใส่ บังลั่น ดวนหรอก
บัดนี้เลยสิใส่
แม่น
หัวหนึ่งเอาหลายปานใด
ซอยพอดีพอดีล่ะ อะไรเป็นที่ชิ้นให้ชิ้นไป หัวหอยมันกินกับตำพุงเสียบอยู่ว่ามัน
ลาบใส่บกหูดกินด้วยมือสองห้องไหม
มันก็ยากบ่ยากดิหอย
เนาะ หอยลายปานนี้แม่บกหูดจะมีแม่ลาบใส่บกหูดโอ้ย
น้อยเต็มตึงเบิ่งจะเป็นหอยไหม
มันเต็มดีไหม หอยเชอรี่ลาบดิบนี่จะเป็นไอ้กินบ่พอตา
โอ้ยมันก็เป็นได้กินแล้วมันค่อยดีตัวพี่น้อง
บ่ได้ว่าแล้วสิมีเต้าหอยเป็นปังหอยอันนั้นเป็นบ่พอตา
บ่หอยเชอรี่ก็เฮ็ดกินได้คือกัน แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดสาดแหน่จักหน่อย
อือฮึ
หอย
ตรงนี้พี่น้องเตะหัวให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ขาวจั่วหลัวคักบ่
โอ้มันได้แก่
บังจักบังพอตา
15บัง14 15บัง
เอา หลังจากเฮ็ดเงียแล้วเนาะพอทาเนาะ มีหยังเฮ็ดหยังอยู่นี่
บังตัวเห็น
มีจักบัง
บังขา13 2กันเลย
อ๋ออยู่นี่มี11บังติ13
13มึงกันนะ
มาใส่บังน้ำกันพี่น้อง เพิ่นสิพาเฮาใส่แถวใดก็บ่ทันรู้จักเด้อ
มันบ่ปูนี่พ่อปูตกปูเอาปู
ครับผม เบิ่งนี่พี่น้อง มือวางแหลกแหกมันพี่น้อง ใส่ดิพี่น้องว่าเป็นยามดินี่ ใส่บังแหลก
แตกมันกันนะ เนี่ยก็บ่มีอันแนวผสมดอกพี่น้องเอ้ยเอาแต่ตันของธรรมชาตินี่แหละเ
ง่ายๆเลย
อาแต่หอยแต่ปูเฮานี่แหละ ปูก็บ่ได้ตำแต่ปู
ว่าตำมันบ่พอทา
บ่
โอ้บีกามใส่เลย
นี่ โอ้ผมจะใจบัด บ่ต้องไปเฮ็ดอัน เขียนเป็นเขียนเด้อพี่น้องเด้อ หม้องใดหกตัวใดให้ดีครับ อะไรมันอยู่หม้องมันหกตัว ทำนี้กันแล้วเนี่ย โอ้คนละ ไห้คนละไห้นะมันก็ใส่ไกลๆกันก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศกันใส่ คนละคันเทียดอกคนละไห้นา ปูบ่หลายใส่จักเครื่องตัวก็พอ เพราะว่าหลังเกินสิบ่ได้ใส่ ใส่ไปเพราะมันได้กินได้ซื่อดอกพี่น้อง
สวัสดีตอนย่ำมื้อเช้าเนาะพ่อถาเนาะ
ผมโบ
บาดนี้หลังจากใส่บั้งแล้วบาดนี้ก็สิพากันมายามนี่พี่น้องครับอันพ่อถาบาดนี้
ยามบั้งคนเด้อพี่น้องเอ้ย
มายามครับผม มื้อนี้แต่ว่าสิได้บ่ได้เด้เพิ่นบ่เอาถุงเพิ่นเอาคุบักใหญ่มาเลยพี่น้องเบิ่งแหน่เป็นผู้บั้งแรกแหกหมานจังได๋ครับท่านมิดซีวีอันนี้ความสงสัยแม่นว่า
บ่
หมอ
มันบ่ถือก็บ่แล้วเนาะมันบ่ถือก็
มันบ่ถือก็บ่เอาเนาะปานเพิ่นว่าโอ้ย
มันบ่ถือ
นี่ครับผม
ถือก็คันถือเก่าตัวไปกู้มันกู้
เบิ่งกันยาวๆไปเบิ่งว่าตอนกู้ยามมื้อเช้าสิเป็นจั่งใดเนาะพ่อถาเนาะ
ครับผม
มันสิถือบ่
น้อยตอนกู้กับตอนใส่บ่คือกันนี่
โอ้ยบ่คือแล้วตอนใส่ก็เป็นจังหนึ่งตอนกู้ก็จังหนึ่งเด้พ่อถา
เมื่อ ตอนใส่มันบ่ได้เด้ตอนใส่
เออ
ได้ตอน
มันได้ก็สิได้ตอนยาม
ได้ตอนกู้ได้ตอนดามทีนี่ลึกลึกลึก
สองบังแล้วพี่น้องบาดนี้
มิดซีรี
โอ้ยสองบังแล้วพี่น้องสองบังแล้ว
ขึ้นลงหม่องเก่าแล้วคันมันมีมันนั่นไอ้มันเฝ้ากินเฝ้าใหญ่
เออเห็นฟอกินฟอใหญ่คันมันมี
เออหารุ่นเราก็เลยมาใส่ใหม่
เอา
<coughs> สองบังแล้วพี่น้อง
<coughs> ก็เศร้ามันถือว่าเศร้าปานใดก็สีแดดๆพุ่นล่ะเพราะยามมื้อเช้ามันเป็นหุ่มหมอกหลายเนาะพ่อถาเนาะ
มันเก่าหนาวเด้มายามแต่เช้าบ่ได้ดอกหนาวบัดนี้
เออ เป็นหุ่มเย็นๆพ่อถาว่าก็เอาแดดออกก่อนมัน
ลมมาซั่น
พะนะว่ามันลมแห้งนะครับ
บ่มื้อวานบ่ลมมื้อนี้ลมมาซั่นเด้
เอาอย่าบังลัดนำกันยามมื้อเช้า
นี่
เฮ้อ
นี่
ใส่
นี่มันยังแม่นนั่นตึงตึงนี่
มัน คันมันมีมันเป็นลักษณะใด
มันได้ตึงมือเลยตัว
โอ้ตึงมือ
ยังบ่โยก
เอาเบิ่งนำกันว่าสิแม่นหรือบ่แม่นพี่น้องจอดโอ
โอ้
้
ยปิดไว้ปิดไว้
โอ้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 
ปิดไว้ปิดไว้
โอ้
ปลาตัวใหญ่นี่นี่
ปอมันคือนั่นแท้นี่เบิ่งได้พี่น้องคือหาวปานนี้ติพ่อถากันปลาถือกจังซี่ติ
คันนั้นคันเอาออกมาใหม่มันเป็นจังซี่ตัว
โอ
มันต้องปิดบ่ดีมัน้ฟงนี่
โอ้โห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 
ฟงต้องรถ
มันคันมันต้นเต้นนี่มันสิบ่ยากนำผู้ถือคุติหั่นนี่
ไม่ใหญ่มันเต้นเด้อ
ป้าโธ่เทออกมาจับซอยกันบุบบับบุบบับเลยพี่น้องว่าหั่นน่ะ
ตัวที่ได้แต่ละเตรียม หมดคืนพอดีนี่ ตัวที่ได้
<laughs> ตัวสิได้อยู่วะติ
แม่น
นี่ครับผม บั้งต่อไป สถานการณ์
มิดจีรีวะ พูดถึงบัง
เอาสถานการณ์มิดซีดีพระเพิ่นว่า นี่พี่น้อง โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่เบิ่งแน่
งามอยู่ตัวไปไหน
เบิ่งแน่ เอา ก็ถือว่าเน้นจังได๋ก็ได้ละแต้มหนึ่งเนาะพ่อถาเนาะ
นั่น
เบิ่งแน่พี่น้อง
ตายตัวไว้เลยแหละแต้มหนึ่ง
คิดว่าจังได๋ก็บ่พลาดแล้วล่ะพลาดแล้วแต้มหนึ่ง จังได๋ก็ได้ แต้มที่สอง ว่า แต้มที่สองว่า
โอ้คือเป็นกันวะสงสัย
ฮะ ว่า
มีแท้ เถื่อแก่
ห่วย
บ่ตัว
บ่ตัวบ่
นั่น
เอาตอนใส่เสียสีหนึ่งตอนมายามใส่เสียสีแดงนี่หมานแล้วไอ้เสียแดงนี่
คนละมือ
เอาเบิ่งครับพี่น้อง แต้มที่สอง จอดเอาตัวนี้น้อยลงไปอีก
นั่น นั่นละตัวเดียวละ
เอา ตัวเดียวกับปลาคือเก่า
<laughs> ตัวเดียวกับปลา
ตัวน้อยกับปลาคือเก่า แม่นว่าอั่นพ่อถา
แม่น
เอาพี่น้อง
ตัวน้อยกับปลาไหล
เดี๋ยวจะได้ซ้ำสิได้ซ้ำสิกินนี่จังได้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วล่ะพี่น้องสองตัว นี่ครับผม แต้มที่สาม กึกกึก
มีจีรี กันมีมันเข้าเนี่ยเฮาไปตึง
มันจะเป็นตึงมือมันจะเป็นแบบมันดีนเป็นบ่
โอ้ย
คันตัวใหญ่ๆจังซี่มันสิบ่นักโอนโยนติพ่อถา
ตัวนี้นักตึงตึงมือกันตัวน้อยมันจังจังแรงจังแรงจังแรงมันดิ้น
เด้
ตัวใหญ่มันบ่ค่อยดิ้นดิ
แม่นบ่
แม่น
ผม